ลูกบอส
มาเบิ่งพาเข้าบ้านบอสโจครับ
เอา ต้องเสีย
ตอนนี้กำลังมันใส่คลิปบ่แหลม
เสียค่าเยอะนะ
ผมจะพาเจ้าไปบู้จากคลิปเนี่ย
เป็นผู้ใช้
ว่าเหลียวร้านไฟหมดแล้วเนาะ
เสียนนท์นี่พาไป
ต้องไปจากมือผมเอาแบบสนามยังไงเลยนะสนามแบบว่าแพง
ใหญ่โพดใหญ่โพดเนี่ย
เอาดิไปว่าดิวันนั้นลงไฟร้าน
ๆคันมือวางปั๊บเนี่ย
วันที่2 เมษายนว่าดิลงไฟร้าน
2 เมษาแต่2 เมษาก็ยุ่งเทพพุ่นเขาจูดยุ่งเทพนี่บ่หือ
โอ้ยตกไก่เลยกรุงเทพ น้องเขากรุงเทพเดี๋ยว
เอาแฮน
ได้ดีเลย
นั่นเนี่ยแฮนเนี่ย
ได้ดี
โอ้ไม่แฮนนั่นเลย
เขามีดอยู่เขามีดมาอยู่
ขอบคุณค่ะ
แล้วบ่มักปาดดอกแล้วมักปอกเปียกแล้วก็แหนเลย ให้เราแหนโลดกับเขานั่น
มึงที่
หูเบิดว่าเจ้ามีไผ่แกล้งโง่ยื้อใจ
บ่ให้เจ้าราราคนเนี่ย
เจ้ารา
อย่ารอเลี้ยง
แต่ว่าแม็กกี้เรามันมวนๆยอดวิวก็บ่สู้ยายแหลมว่ะ
อืม
ยายแหลมเลยวิว600,000บ่เด้
อันดิน
พกไปเด่น
คนมัน
บ่พยายามอีกแค่ได้ตีคลิปอยู่เพลงยังพอมาบ่ได้เข้าพยายามอีกแค่ได้เรียนหรอก
ย่างคือพ่อกับไปอยู่ ไปเบิ่งแต่โดนแล้วมันหาแสนตะกี้
ครับ
รู้เสียนนท์เนี่ยเสี่ยนนท์ตื่นมายามยอดวิว
โอ้ยมันใส่กุ้ง
ยามยอดวิวยามก็มัน
หยัง
แม็กกี้ได้ยินว่ากักตัวอยู่ตัวแม็กกี้
อิตาลีกันทีละ
พักบอก
เออ
เนาะ
บ่ได้เป็นดอก
อืม
เสียงซุ่มเสียงสินะ
เอาตุ้มเจียง
อันนั้นก็เสียงเลยครับพี่น้อง
ครับ
เริ่มจะเสียงหมกม่วงแล้ว
เสียงไปกินคนเดียวที่
คุมเสียง
กลุ่มเสียงเลย
กินหมกม่วงมาได้จอบเที่ยงกินได้ผู้เดียวกินน้ำเนื้อ
เอาแม่นวลนั่นแม่หน่อยมันกินเบิดสองหน่วยนี่ก็โอ้ย
เบาหวานถึงก็หมองแล้วยังไม่ไหลเสียตัวหลายแล้วนะ
เดี๋ยวรีเขาแห่บ่ายโมงเด้อ11 โมง
เอาแล้วแล้วไปไปไปว่าบ่แม่นแนวดิรถเฮียไหม
ครับ
ไปไปห้องเดี๋ยวนู่น
รถแห่
เดี๋ยวถามประเดี๋ยวแม่เดี๋ยวนี้กินแต่บักม่วงหมูกล้วยหมูอย่างนี้เซาเลยติ
กล้วยก็กินหามีโอกาส
นี่มามามา
เอามาให้แล้วเนี่ยอยู่ขั้วอยู่ขั้วกล้วยกล้วยดี
ไม่
ตาที่ดารา
เอามาอีหลีเอามาอีหลี
แล้ว
แม่นี่หลีอยู่ขั้วคอยซื้อมาอยู่มื้อเช้านี่
พอแหลมถือไปแล้วเนื้อไปกินก็ของยังงานนะ
ไปมัน11 โมงแล้วแห่บ่ายโมงแล้ว
แล้วเหรอเขาวเหนียวมาแม่แม่ปั้นเอาข้าวเหนียวตัว
ได้ม่วงกะล่อนเนาะใบโบกเนาะ
บ่ไปบ่บ่ไปน้ำบ่
บ่ค่ะบ่ว่าง
ไม่เอา
นี่มีความสุขเนาะเราได้ข้าวเหนียวได้บักม่วงกับข้าวเหนียวไหม
ไปไปไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปอยากจะพูดกินน้ำไหม
ไปไปนี่
พ่อแหลมไปเฮียครับมื้อนี้ครับ
ของเจ้าของไว้นี่
แห่หยังแห่หยัง
เฮียอย่างนั้นนี่เฮียดูตามมาที่เลย ครับตอนนี้เขากำลังจะเดินทางแล้วครับ มีครับมีน้ำอยู่ครับ มื้อนี้พิเศษนะผมจะได้นั่งไปครับ อุ้ยผู้ดีครับผู้ดีเนี่ย
สติ๊กเกอร์ขอหน่อยนะ
โอเคจ้า ติดตามช่องยัง
หนูขอด้วยเด้อ
ถ้าติด
สติ๊กเกอร์
ต้องเอาโทรศัพท์มายืนยันกับไอ้ว่าติดตามช่องแล้วค่อยได้ติ๊กเกอร์ตามเงื่อนไขเด้
กินอยู่พุ่นละถือมานั่นน่ะมามาท่านปอกมา
ก็ว่าจะเอามาให้นั่นล่ะ
เอาให้พ่อแหลมนะสติ๊กเกอร์แล้วติดจักรยานแล้ว
นั่นโอ้ ไม่ใช่ไปฉีดซะนายไอ้นั่นเนี่ย หน้าตาดีไปดีแม่โอ้ยมือกล่องเนี่ยมาหลอกเราเนี่ย
โอ้ยไปยองไร
เทียบกันเบิ่งเนี่ยครับ
กับพ้นพลากรไหม
เทียบกันเบิ่งเนี่ย
ครับ มีสองให้มันฉีดให้คนละให้
เดี๋ยวจะขี่ใส่ให้มันดอกมึงขี่ใส่ให้ไว้เด้อ
เนี่ยใจว่าอยากขับรถไปที่เลย
เอาตายแล้ว
พี่น้องเบิ้งใกล้ๆครับเนี่ยชมพู่ผู้ดีครับให้เบิ้งคักๆเนี่ยน่ะ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งคักๆเนี่ย
อยากอาย อาทิเซลบทเซลบทดอกบอยสวัสดีค่ะ
ครับเราจะเดินทางแล้วครับ
คนมาล่ะ พอแหลมพอดีละไอบีนะหลัง ดีนุ่น มึงนุ่นเชี่ยเสื้อผ้าพอดีพอแหลมนั่งนี่นุ่นเบิดไปบ่ ดูสีบ่ เอามึงเหรอเชี่ยให้ได้ไปนั่งกัน
พ่อนนท์อยากไปเบิ้งบังไฟเนี่ย ผมต้องเตรียมตัวจังใดเนี่ย ต้องเอายังไปเนี่ย
โอ้ แนวสิไปติ
เงี้ยครับ
แนวสิไปกระเป๋าใบหนึง
ครับ
ครับเอา เกียร์ใส่หลาย
ตังค์อันดับแรกนี่ห้ามลืมตังค์อย่างเดียว
ๆเออนั่นล่ะ
แก้พาไปก็ได้ แต่ว่าตังค์อย่าลืม
นั่นล่ะเอาไปหลาย
แน่แล้วอาจจะเป็นของพ่อแหลมก็ได้
เพราะว่าผมอยากเบิ้งไหมผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นสนามบังไฟจักเทียเลยเว้ย
ๆมื่นไปนำมามื่น
มืออื่นมืออื่นมืออื่นดีได้เตรียมของไล่สดยากยากอยู่ครับ
อ๋อ
28เนี่ยครับ28ปีเนี่ยไปได้เลยเนี่ย
อ๋อ
วันที่28 29เนี่ยไม่ได้เห็นอย่างเดียวเลยครับ
คิดพันนะคะ
มันจะมีสุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ขอบคุณมาลัยเงินแสนล่วงหน้าด้วยนะครับ
อยู่ไกลเพราะสนามมาแล้ว
ไกลเติมแล้วร้อยกว่าลูกเลย
อยู่จังหวัดไหนครับ
ศรีธาตุอุดร
อยู่อุดรเนาะสนามอยู่อุดร
ม่วนเนี่ย
ครับ
นี่ล่ะทรงผู้จัด
ครับ
โอ้ยเสียดาย ผู้ใดก็ไม่ไปโทรหาไปก็ไม่ผู้
ผู้ว่างเลยดิ
ไม่ผู้ว่างจักคนเลย
ครับ
อ้าวว่ะ
ครับ
ที่แรกกับ ว่าสิไปเขาไปยังนี่นี่ละ
ครับ ก็เลยได้ไปเบิ้งรถเฮียจ้อยบัดนี้
เออผู้นี้ก็เลยไปว่ารถแห่ไปรถแห่
เอาเฮียกับเฮียซะด้วยที
รถแห่ก็แห่
กินยากเลยที
บาดนีโทรไปหาวัดธง
ครับ
วัดธงกับพ่อหลวงพ่อนั่นก็ ค่าบุญ บุญแจกเข่าอะไร
ครับ
อยู่บ้านสองคอนน่ะ
ครับ
พ่อใหญ่เทงก็บ่รับสายบัดนี้
ครับ
แต่ว่าเราสิไปอยู่
ครับ
ยังบ่รับสายจักเทื่อ
ครับ
เลยตัดสินใจไปรถแห่ก็น่ามาถามเพิ่น
ครับ ไปกินข้าวบ้านงานเนาะมื้อนี้
ว่าซั่นติ
ครับ
เออ แนวกินบ้านงานมันหลายเนาะ
แม่น เขาเจ้าต้อนรับอย่างดีเลยครับ ไปฮอดนี่ จักว่าเหล้ายาปลาปิ้ง โอ้ย จักว่าหามาให้เพราะปานใดเลยครับ กันไปแห่นี่
สะพายบ่ฮ้องท้องกับบักม่วงเว้ย
ครับ เอาพี่น้อง ที่ได้พ้อผมกับพ่อแหลมอยู่สนามบั้งไฟ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง
มื้อใดมื้อหนึ่งล่ะ
ครับ ต้องไปแท้แน่นอน ครับ ขี่เป็นฟอร์จูเนอร์ไปเลยเฮาเนาะ
พูดแล้ว
เอ้ย เสี่ยแหลมมาแล้วที เสี่ยแหลมการแพทย์อะ
ให้เพิ่นจ่ายค่าบั้งไฟให้เอาบักเด็ดๆ ไปเลย
ครับ เอาลองเบิ่ง พาผมไปบู๊จักสนามเนี่ย
บั้งละ 2,000
ต้องลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับ เอากับว่าพอหลิ้นพออย่างนี้
บั้งหนึ่งก็ 2,000
บั้งละ 2,000 เนาะ
แต่ตัวบั้งไฟนี่เนี่ยก็ค่าสมัครก็ 500 เท่านั้นล่ะ คือค่าสมัครนี่มันสิคนละครึ่ง
ครับ
คนละครึ่งกับเซียนถอย
ครับ
คนละ 500 มันเป็น 1,000 พอดี
ครับ
คันเฮาเล่นหน่อย 1,000 2,000 เขาบ่ซอยเด้อบาด
ครับ
มันกระเทือนเขา
มันกระเทือนเขา
คัน 5,000 ขึ้นไปเขาให้อยู่
ครับ
สวัสดีครับ นอนก่อน บ่ไหวแล้ว
เอา
เอาว่า
แต่ว่าแสดงว่าไปไว้นี่ผมต้องได้ไปเบิ่งแท้
ๆ ไปมื้อใดมื้อหนึ่งก็สิต้องได้ไป เสี่ยต้องได้ไป สิพาไปม่วน ยายแหลมล้างเอง
ครับ เอา
ว่า
เป็นความฝันผมอย่างหนึ่งแหละ มันต้องได้เห็นไหม
แม่นๆ
ครับ มันบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นไหม บ่เคยครับ แต่ความว่าบ่เคยนี่แหละ
เอ้
ครับ เที่ยเดียวก็บ่เคยเบิ่ง
โอ้ย
เบิ่งแต่ตะไลไหม เบิ่งแต่ตะไล
เบิ่งละ เบิ่งละติดเด้
ครับ บั้งไฟบ่เคยเบิ่งแต่ตะไลอยู่บ้านครับ
ติดอ่อนตอนเลยเด้
บัดนี้ตื่นขึ้นมาแล้ว ปะเฮา ปะเฮา มันบ่ไหวเด้อ เครื่องเสียงบ่ไหว บ่ไหวเด้อที
เออ
ครับ เอาใส่เวลาว่างเนาะ บ่แดงเนาะ ครับ
ครับ ครับ ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ
ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ